I just really feel bad for the kids both in Thailand and Cambodia that they haven't been able to participate in activities and school. I just want to beg both leaders, Thailand and Cambodia, to please bring peace back to the country.
ต้องบอกว่าชาวเน็ตพากันชื่นชมน้องณิริณลูกสาวหนิงปณิตาค่ะ ที่ได้ออกมาอัดคลิปเป็นภาษาอังกฤษเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้โลกได้รู้ความจริง โดยน้องณิริณรู้สึกเสียใจกับเด็กๆในประเทศไทยและกัมพูชาที่ต้องเผชิญกับความขัดแย้งและปะทะกัน ซึ่งก็เรียกร้องให้ทางผู้นำทั้งสองประเทศนั้นยุติความรุนแรง ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาฉันได้ยินข่าวหลายอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กัมพูชายิงปืนเข้ามาในประเทศไทย ทั้งที่สองประเทศได้มีข้อตกลงในการยุติความขัดแย้งกันไปแล้ว ฉันรู้สึกเสียใจมาก โดยเฉพาะกับเด็กๆทั้งในประเทศไทยและกัมพูชาที่ต้องได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้ พวกเขาไม่สามารถไปโรงเรียนหรือเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างปกติ สำหรับฉันเองที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวง สถานการณ์อาจจะไม่ได้รุนแรงหรืออันตรายมากนักยังสามารถออกไปข้างนอกได้ตามปกติบ้าง แต่สำหรับเด็กๆที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนหรือพื้นที่ต่างจังหวัด พวกเขาต้องเผชิญกับความเสี่ยงและความไม่ปลอดภัยในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก และพวกเขาควรได้มีความสุขและสนุกสนานในวัยเด็กเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ ฉันจึงอยากขอวิงวอนไปยังผู้นำของทั้งประเทศไทยและกัมพูชา รวมถึงผู้ใหญ่ทุกคน ได้โปรดเถอะค่ะได้โปรดยุติความรุนแรง และนำสันติภาพกลับคืนมาสู่บ้านเมืองของเรา ฉันไม่อยากเห็นความขัดแย้งหรือสงครามเกิดขึ้นอีกเลย
So I've been hearing a lot of news lately about the Thailand and Cambodia borders. Last night, Cambodia fired into Thailand, which we already have an agreement to stop. Um, I just really feel bad for the kids both in Thailand and Cambodia that they haven't been able to participate in activities and school. Um, like for me, I live in the capital cities, so there's not really like much going on in the capital cities, and it's not that dangerous to go out in the capital cities, but for kids who live around the countries, it's really dangerous for them to like participate in stuff and they can't have fun as kids. So um, I really feel bad for them, and I just want to beg both leaders, Thailand and Cambodia, to please bring peace back to the country because um, I don't want any more like fighting or wars or violence anymore. Um, I beg both countries, um, the grown-ups and leaders, to please bring peace and like stop fighting. And I hope both Thailand and Cambodia kids stay safe. Um, it's really frustrating for them, I know. Um, I feel really bad, and um, it's probably Really stressed for them, and I hope you guys are not too stressed. Um, we will go through this together, both Cambodia and Thailand. Um, let's hope the leaders of our country
และจากคลิปดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมทำให้คนไทยต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมน้องณิริณที่ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้โลกได้รับรู้ถึงสถานการณ์ไทยและกัมพูชาในตอนนี้ และในมุมมองของเด็กๆที่ต้องหวาดผวาจากเหตุการณ์การสู้รบ เก่งมากเลยค่ะ ณิริณสุดยอดเลย ขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นกระบอกเสียงให้ประเทศไทยของเราให้โลกได้รู้ไปเลย ให้รางวัลคนเก่งด้วยการกดติดตามนะคะ ขอบคุณเสียงของน้องณิริณเพื่อประเทศไทยมากๆนะคะ เพื่อพี่น้องชายแดนไทยด้วยค่ะ So proud of you sweetheart you are speaking English very well ด้านจินธรรมวัฒนะค่ะ คุณพ่อของน้องณิริณก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมลูกสาวด้วยว่า I'm proud of you darling love you and couldn't be prouder than this.